ดีฮะท่านผู้ชมวันนี้เรามาอยู่ในเกมเมืองมายคราฟได้เช่นเคยนะครับ ดูด้านหลังผมดิเมืองเต็มเลย ก่อนที่ผมจะไปเนี่ยผมจะเอามาตรวจให้ทุกคนดูนะครับ ดูดิ นี่ครับเป็นเมืองจริงเลยนะฮะ นี่ทุกคนไม่ได้ฝันนะฮะ อันนี้คือเมืองจริงเลยนะฮะ คือสวยมากนะฮะ ผมชอบอันเนี้ย โหดูดิ ว้าวเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ มันรูปทรงแปลกๆอ่ะ โอเคเราเข้าไปดูนะฮะ แล้วจะมีรังหนึ่งนะครับ มีรถฟอร์รารี่ด้วยครับ ไม่รู้ว่า BN หรือเปล่าว่า BM BN อะไรก็ไม่รู้ รถสปอร์ตหรือเปล่า เนี่ย เราจะมาให้พวก วีลิเจอร์ขับรถนะฮะ เอ้ย sorry เนี่ย เอาตรงนี้แหละ นี่ แล้วมันก็จะขับไปได้ ดูนะ ขับไปสิ ขับไปดิ ว้าวคนขับรถไม่เป็นนะนี่ แล้วผมเล็งก่อน ไปเลย ไปแหละ ผมจะปรับให้ตอนเช้าก่อน วิเล็กนะ ได้ เอ้ยไม่ชอบตอนนี้ ชอบตอนนี้มากกว่า ไปไอ้หนุ่มทรงเซ็งไปเลยหนุ่มทรงเซ็ง ไอ้หนุ่มทรงเซ็ง นี่บักหนุ่มทรงเซ็งนะครับบักหนุ่มทรงเซ็ง ผมจะพาวิดิเจอร์ ไปที่อื่นนะฮะ โอ้ยติด ดูด้านในเอ้ย นี่คือด้านในของรถฟอร์รารี่ สวยแค่พวงมาลัยชนรถใครอะ เราจะมาตรวจตรงนี้ก่อนไปวีดิเจอร์ไปไกลๆไป นั่งนั่นแหละ นี่คืออะไรกันครับเนี่ย เตงเดงบริการนะครับ นี่คืออะไรเดี๋ยว รถรางเฮ้ย อันนี้มัน challenge นี่หว่า ผมจะเป็น เฮ้ยผมจะเป็นสีแดงแล้วกันเอ้ย ผมจะสีแดงนะ ผมจะสีแดง ตรงนี้ แข่งใช่มันให้แข่ง แล้วตรงนั้นคืออะไร โอ้โหบูดมากเลย มันคือแข่งทางอ่ะใช่ไหมมันคือแข่งทางรถไฟ
แน่แน่แน่มือคูมือรวดโม ตัวเด็กเฮ้ยโนรวดโมตี
มันคือแข่งทางรถไฟ
นี่
แตงเด้งแตงเด้งมันคือแข่งทางรถไฟ ถนนรถไฟ
นี่ชัดโจตัวเด็กมือ
อ๋อไม่ใช่เราไม่ได้จะขึ้น
นี่โอ้ยคนตู้จีเตอ
ไปนั่ง เอ็งน้องครับพี่ไปเอ้ย มันตามเราทันได้มันตามเราทันไหม เอ้ยแข่งแล้วจังหวะนี้เดี๋ยวตอนนี้เราไม่เห็นมันเลย
ชิงยาให้ใจ
มาแล้วจังหวะนี้อุ้ยเหล็กนะ ตอนที่เราขับอ่ะเฮ้ย โอ้มันไปก่อนแล้วชัวร์ เฮ้ย มันแลก เอ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงฮ่าฮ่า
ไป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 
ชนะชัวร์
ไป ไป
วู้ไปดูแล้วไปมาครับจังหวะนี้ใกล้ตามแล้วครับวีเจอร์มาแล้วน้องวีเจอร์มาแล้วครับคุณ ไอเอ่ย มาแล้วคุณเอ็กซ์นะครับผมชื่อจริงๆชื่อว่าหมอฮะมอสฮะมาแล้วครับ เอ็กซ์ กับวีเจอร์ ทำไมมันแหลกๆขนาดนี้ ไปเลยฮะเอา โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god มานะเอ็กซ์ตามวีเจอร์ว่าทันนะฮะ ตอนนี้นะไม่รู้ว่าวีเดเจอร์อยู่ไหนแล้ว แลก ตอนนี้นะครับคุณวีเดเจอร์เอาหมามาเห่าข้างผมนะเอาคุณวีเดเจอร์อยู่หลังคุณวีเดเจอร์นะครับจังหวะอีกคนเอ็กซ์เดินมาเดินนำหน้า เฮ้ยตรงนั้นเป็นโดนัทเฮ้ยโดนัทโดนัทไม่ใช่เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เบอร์เบอร์ ตอนนี้จะแทงนะฮะ วีเดเจอร์ชนะชัวร์วะ โอ้ยหมาบาเติล เออไม่นะไม่เห่าไม่เห่าจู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  no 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 โอเคช่างเถอะ จังว่าโอ้โหเฮ้ยมีการดูด้วย แข่งได้นะฮะ ใครอยากเข้ามาเล่นกับผมก็ไม่รู้อะเปิดออนไลน์ไม่เป็นเปิดอันนี้ไม่เป็นช่างเถอะ มาแล้วเราสอนเปิดอันนี้แหละเปิดออนไลน์ให้ทุกคนเข้ามาเล่นได้ทุกคนแบบไม่เอาเน็ตห่างๆฮะ เอ้ยชนะโอ้ยแพ้ชัวร์ โอ้บูดเลย โอ้ เฮ้ย เมื่อกี้เวเดเจอร์อยู่ไหนวะ อยู่ตรงนี้ปะ ไปหนึ่งนะ เฮ้ย ไปหนึ่งนะเฮ้ยมันไปแล้ว เฮ้ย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  ตอนนี้ครับคุณวีเดเจอร์กำลังมานะครับ จังหวะนี้คุณวีเดเจอร์
อันไหนเองพูดนี้
ตอนนี้คุณวีดิเจอร์มาเอาไปแล้ว
มาแล้ว เดี๋ยวผมมุโจร้อยของผมมูล โกนก็
จังหวะนี้ครับคุณวีเดเจอร์หายไปไหนแล้วจังหวะนี้ไปไหนแล้ว คุณวีเดเจอร์ มาจอดอยู่นี่โอ้ไม่ก็แข่งกับ รถล่าง เฮ้ยตอนนี้ผมอยากแข่งผมอยากแข่ง ตอนนี้ผมได้แข่งกับวีเดเจอร์ฮะ เฮ้ยตอนนี้ไม่รู้ว่าคุณ วีเดเจอร์หายไปไหน ไปแล้วเอาเฮ้ยเรียกเป็นพานผิดพลาดนะฮะเราก็เลยตัดทิ้งไปนะฮะ โอ้ตอนนี้ผมกำลังแข่งกับคุณวีเดเจอร์คุณวีเดเจอร์ไงครับจังหวะนี้โอ้ my god โอ้ฉันเนซ่าได้ฮาเร่รันเลยจิบไปเจรันได้จิบจิบไป หายไปแล้วเอาคุณจีดับบอยจีดับบอยคุณเจดับบอยไปไหนฮะ จังหวะนี้ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาน่าจะตรงนี้ ขึ้นมาแล้วจังหวะนี้ ขึ้นมาแล้วน่าจะอยู่แถวๆนี้มาแล้วครับ ใครจะเป็นผู้ชนะนะฮะ ผมมาเร็วหรือเปล่าวะ ช่างเถอะ คุณวีเดเจอร์หายไปไหนครับ คุณวีเดเจอร์หายไปไหนครับ เราอย่างนี้แหละ ห้าว ห้าวด้วย เหมือนห้า เป็นการแข่งชิงบอลเลเจอร์ทวิ กินการแข่งเชิงรางวัลนะฮะผู้ชนะเลย อันดับ2นะฮะอันดับ2ลองนี่แหละ แล้วผมไปทำธุระก่อนนะฮะ มาแล้วคุณวีดิเจอร์หายไปไหนแล้วนะฮะคุณวีดิเจอร์ยังไม่มาอีกแล้วครับคุณวีดิเจอร์คุณวีดิเจอร์คุณทำอะไรนะฮะคุณวีดิเจอร์ คุณวีดิเจอร์คุณวีดิเจอร์ โอ้ยคุณวีดิเจอร์ ฮะ
เปล่าคุณโจ
ทางเขา เอาคุณวีดิเจอร์หายไปไหน เอาบักคุณวีดิเจอร์เอาคุณบักคุณวีดิเจอร์หายไปไหนว่าบักคุณวีดิเจอร์ โอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับก็อย่ากดกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผมวันนี้ว่าจะลง EP 3 ของ Minecraft แล้วบ๊ายบายนะครับ โอ้โห เดี๋ยววีดิเจอหายไม่กอดอุ้ยเฮ้ยมีคนเข้าไปจำมันเถอะ